สิไปไส
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าฟ้าวให้ติล่ะลูก
มันสิให้
เออให้ก็ให้
อย่าให้จั่งใด อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บ่คิดฮอดกันบ่
อย่าพึ่ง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 
เป็นหอดหลาย
อย่าพึ่งทีละที่มึงตอบทีละมันจะเบิดคำเบา
เอาวิดีโอบ่เดียวนี่
ครับ
เอาเอาโลด
เอาอาจารย์มาสิไปใส่ไหนคะอาจารย์มาสิไปใส่
ฮะ บ่รู้คือกัน สิไปไสนี่
ไปกรุงเทพกรุงเทพกรุงไทย ไปหาไปเรียนก่อน
บ่คิ บ่คิดฮอดกันบ่เรา
อืม
คิดฮอดอยู่อืมหากอยากได้มาหาเนาะอืมว่าที่มาหาแม่
อืม
เออเนาะ
อืม
คิดฮอดหลายบ่
คิดฮอดหลายคิดฮอดหลายเติบ
ไป ไปเฮ็ดจั่งใดสินำหากันพ้อบัดนี้
หือ
บ่ไปเป็นดอกน้อมหาแดงน้อ
บ่
อืม
สิมหาสิเป็นมหาสงฆ์
ตามนี่แหล้วกำลังตองหนังสือม่วนเด็กน้อย
มหาสม
เป็นมหาสงฆ์
และจำดี
คิดฮอดหลายบ่
คิดฮอดหลายเติบคิดฮอดหลายหลายอืมจักสิได้พ้อกันยามใดบุ
จำนี่ล่ะตองหนังสือม่วน ผู้เฒ่าไปเรียนบ่ไหวดอก
เจ้าบ่คิดฮอดข้อยบ่ เจ้าสิไปปะข้อยนี่
คิดฮอดหั้นข้อยไปร่ำไปเรียน อืมข้อยอยากเอาความรู้ใส่ตัวเจ้าของ
อืม อืม แหน่ ผู้อื่นหลายหลายคนเขาก็คิดฮอดเดะบัดนี้
หลายหลายคนเพิ่นก็คิดฮอดแหล้ว
อืม
อือบ่ได้อยู่วัด
โยมอยู่ทางพู้นเพิ่นท่าใส่บาตรแล้วเดะ
คือบ้าวแท้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิท่าใส่บาตร อืม
โยมอยู่ทางพู้นท่าใส่บาตรแล้ว
แม่น
โอ้
เตรียมตัวเตรียมหยังแล้วเพิ่นว่าโอ๊ย
ย้านย้านได้แก่
มาอยู่ใกล้เดี๋ยวสิเอารถ
ย้านได้แก่อยู่ แก่เอามา
อั่น
ฝั่งโน้นที่อยู่ฝั่งโน้นต้องข้ามน้ำมาเจ้าพระยามา
ข้ามน้ำเจ้าพระยา
ย่างตกแม่น้ำซะเนาะน้ำบินบาต
แม่อันนั้นขนาดแตงโมเขาก็ยังหาบ่
ท่วมอยู่บ่พระอาจารย์
ท่วมแล้วลูก
เห็นข้อยตัวน้อยน้อยข้อยสิงมหาได้อยู่บ่
ท่วมเจ้าพระยาบ่จากจากฝั่งเขาไป
แน่
สิงมอยู่บ่
ท่วมฝั่งเขาไปพุ่นฝั่งพุ่น
แน่ ก็เฮาอยู่ฝั่งนั้นสนามหลวง
โมง
ฮะ
ว่าสินั่งเครื่องเหาะแต่เกรงใจครูบาอาจารย์ก็เลยบ่
คือไม่ได้ไม่ได้พักเนาะบ่ได้ ทีนี้
หือ คือบ่ไปนำเพิ่น
ไม่ปลอดภัย
นั่งรถไฟดีกว่าเกิดมาบ่เคยนั่งรถไฟเลยแล้วก็เครื่องเหาะ
ก็คือเด้อถ้าซึกแล้วนอนเออนอนหออยู่นี่ก่อนก็ได้จะได้เฮาก็
โอ
ก็บ่เคย
้
ต้องโทร
นั่ง
สิไป
เออเว้าเรื่องรถไฟขนาดวัดเจ้าของอยู่ติดรถไฟก็บ่เคยนั่งรถไฟเดะ
คือว่าอยู่นี่ก่อนก็ได้
คือบ่นั่งมาแต่ แต่กันทรารมย์มาหา มานี่เดะ
มันบ่มีคน
คือบ่มา
ก็แล้วแต่หลวงพี่จะเอาใส่ไป
มันบ่มีคนอันนั้น มื้อนั้นก็ว่าปรึกษากันว่าสิไป บัดนี้เขาก็เว้าจั่งซั้นเว้าจั่งซี้ก็เลยบ่ไปดอกเออ
คอยผ่าแล้วก็คุณโยมเพิ่นไปซัก
บัดนี้ได้นั่งแต่
ซักไว้แล้วเพิ่นพอเพิ่นแล้วก็ค่อยๆเพิ่นเอามาคืน
รถยนต์รถกระบะจั่งซี้ที่เคยนั่งอยู่
คืนกุฏิอาจารย์
แม่นบ่
อือ
ครับ
แต่บัดแต่บัดรถอันนั้นไฟรถอันนั้นเครื่องบินนี่เครื่องเหาะนี่บ่เคยฮอดที่นั่งพู้น
ผมก็เณรน้อยก็มีใส่ เอาไป คนเอาไป
อั่น ร้องไห้เฮ็ดหยังบัดนี้
คิดฮอด
คือได้ร้องไห้กอดอาจารย์
ก็ค่อยมีคนมา
คิดฮอดอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรหลวงพี่ว่าพรุ่งนี้จะให้
บ่ คิดฮอดเลาหลายบ่
คิดฮอดหลายเติบ
น้องมาใช่ไหม ก็ให้น้องเตรียมขันห้ามาด้วยอย่างนี้ขันห้าแล้วก็
บ่ทันได้ไปอยู่มันคิดฮอดกันแล้ว
เสื้อผ้าที่เฮา
อืม
เอ้าก็คิดฮอดไว้ก่อนเนาะ เออ บัดห่าไปมันสิบ่ได้คิดฮอดเดะ
จะตุปัจจัยถวายพระอาจารย์ตัวนี้แหละ
อืม
ไปก็มีแต่ตั้งใจเรียนเดะ
ถวายเลยหลวงพี่ถวายเพิ่น
อืม เอาเอาขึ้นในที่ละอันสร้างโซ่นมเนี่ย
บ่ได้ มัน มันรวยลงเดะ
มันหลวยลงหาแนวมัดเบิ่ง
มันรวยลง
เดี๋ยวผู้เฒ่าเพิ่นจัดการให้อยู่แล้วเขาเขาจัดการให้เลยคันว่าสิสิไปสิไปเขาอยู่
หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ไปถ่ายอยู่พู้นแล้ว
เออ
แม่น
อืม
มันไปอบรมอยู่จังหวัดตาก
เณรเดี่ยว แต่แต่เณรเดี่ยวที่ไป
เห็นแต่เขาบอกตอนนี้เขา
อะไรครับ
เดียวว่าสิไปกันสององค์
เห็นเขาบอกว่ามี
อีกองค์หนึ่งบ่ไปข้อยก็เลยไปผู้เดียวเลย
ไอ้ เกโควิดมันบอก
โอ้เก่งจัง
เขาก็ยังมาใส่บาตรให้เลย
เด็ดเดี่ยว คำว่าเด็ดเดี่ยว
ยังให้เข้าวัดเหรอ
ชื่อกลอนเดียวกันแม่นบ่
ข้อยดันผู้เดียวเลยเนาะ เออ
เออ
ว่าแล้วก็บ่มีคู่เดะเดี๋ยวนี้
ครับ
อือ บ่มีคู่ไปเดะ
อะไรกินยารักษาไปเลยนะอะไรเป็นนะ
ดันผู้เดียวเลย ไปฮอดตั้งใจเรียน
ยาอะไรเป็นยา
ก็ต้องตัดสิน
เตรียมตัวเลย
กินยา
ไปอยู่นำหลวงพ่อเจ้าคณะ
มัน ไม่มี
อืม
ภาค
ไม่มีอาการ
หลวงพ่อพระธรรม
อยู่วัดใด
วัดโมลีโลกยาราม
ติดเชื้อแต่ว่า
วรวิหาร
แต่ตอนหาย
แม่นบ่
ฝั่งธน
ตอนหายมันใส่ข้างเดียว
ฝั่งธน
แม่น
เอาฝั่ง ฝั่งพู้น ฝั่งธนบ่
เพิ่นว่าฝั่งธน
ฟังขามทางรถไฟไปฟังทน
โอ้นี่ฝั่งธน โอ้ โอ้ บ่เคยได้ยินจักเทื่อนะฝั่งธนน่ะ โอ้ บ่เคยได้ยินจักเทื่อ
สิได้นั่งร้องไห้ในรถไฟ คือนั่งร้องไห้ในรถไฟบ่
บ่เคย บ่เคยขึ้นรถไฟ
นี่ล่ะสิได้ร้องไห้ในรถไฟมื้อนี้ล่ะ
เดี๋ยวเพื่อน
นั่น
ให้ไปมื้อจักโมง
จั่งทุ่ม
สองสุ่มบ่ทันรถแน่
สิบ่คิดฮอดเราบ่
เออบ่ขึ้นฮอด
ฮะ
คิดฮอดค่ะ
ไปไปไปให้
อย่าไห้ติล่ะไห้เฮ็ดหยัง
ไปไปกอดอาจารย์ก่อน เร็วๆ ไปกอดอาจารย์สิ
อย่าไห้ไห้เฮ็ดหยังอย่าไห้ลูก
เก่งเก่งเก่ง
ไปไปกอดอาจารย์
ไห้เฮ็ดหยัง
ขึ้นฮอดแฮงบ่
อืม
คิดฮอดแรงครับ
ไปเรียนไปเรียนหนังสือตั่วลูก
อืม
ไปเรียนหนังสือ
โอ้ย เอาขี้มูกเช็ดอาจารย์
คิดฮอดอาจารย์หลาย
ขึ้นฮอดแฮงบ่
เรียนเรียนหนังสือตั้งใจเด้อ
ครับ
คิดฮอดเดี๋ยวโทรหา เขาบ่ให้ใช้โทรศัพท์เป็นจั่งใดบุนี่ ไปแรกแรกเขาบ่ให้โทรศัพท์เลย
เขียนจดหมายเอา
แน่ แน่นคำลาก็ซ้ำนี่แหละไปเรียนจบป
ให้อาจารย์มาหา
เดี๋ยวสิ
.6 ซ้ำนี่
เดี๋ยวอาจารย์ไปหา
เดี๋ยวสิไปหาเด้อ
ตอนนี้เข้าประโยคเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นไผ่สนไผ่บ้านไผ่สนเดี๋ยวไปยกเป็น
ตั้งใจเรียนหนังสือ
น้อยไปสน
ครับ
ตั้งความหวังเจ้าของไว้สูงก็ต้องเฮ็ดให้มันได้เข้าใจบ่
แล้วเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดมหาแล้วเปลี่ยน
บ่ต้องไห้
จากว่าไผ่ไผ่สน
ตั้งใจ เดียวเดียวเก่งอยู่แล้ว
ไปได้อยู่
เดี่ยวเก่งอยู่แล้ว
เด็ดเดี่ยว
เออ ชื่อเดี่ยวมันต้องเด็ดเดี่ยวอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งใจสิไปแล้วก็ต้องสู้ให้มันถึงที่สุด เข้าใจบ่
ครับ
โอ้บักน้อยน้อยอยู่แม่ครูก็ฝากเงินมาให้ส่งค่ารถอยู่
คิดฮอดอาจารย์หลายอยากได้มาหา
อืม
ค่าเบียร์บ่
เป็นหยังดอก ตั้งใจเรียนก็พอละครูบาอาจารย์เห็นตั้งใจเรียนก็ดีใจแล้ว
ครับ เดี๋ยวเอาประโยคเก่ามาฝากด้วยครับ
โอ้ยนี่แหล
โอ้ย้
วแนวเราแนวเราต้องการ แนวเราต้องการที่สุดคือตัวนี้แหล้ว
ครับ
เด้อ
หนักหลวงหนักหลวง
ครับ
ไปนำไปละเดี๋ยวแม่ครูฝากเงินมาให้เดี๋ยวนะฝากว่าเงินมาให้สองพันไว้สามพันจ้างส่งค่ารถนำพันหนึ่งสามพัน.